แต่ในช่วงแรกวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของความพร้อมในการเปิดด่านพรมแดนที่เบตงกันค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะตรวจความพร้อมด่านพรมแดนเบตงก่อนเปิดรับนักท่องเที่ยวที่จะมาจากประเทศมาเลเซียเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ล่องใต้ชายแดนค่ะ นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมด้วยคณะค่ะได้มีการเดินทางมาตรวจความพร้อมด่านพรมแดนเบตงที่จังหวัดยะลาเพื่อที่จะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ในเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นการท่องเที่ยวล่องใต้ชายแดนเส้นทางหาดใหญ่เบตงปัตตานีนราธิวาสกรุงเทพมหานครและเป็นการกระตุ้นให้เกิดการเดินทางนะคะเป็นการท่องเที่ยวในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมทั้งเชื่อมโยงการเดินทางกับสนามบินเบตงจากนั้นค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้มีการเดินทางไปยังสนามกีฬากลางค่ะของเทศบาลเมืองเบตงเพื่อไปมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับนักฟุตบอลเยาวชนในพื้นที่และร่วมให้กำลังใจนักฟุตบอลค่ะ ยู ทเวนตี้ เทศบาลเมืองเบตงในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลสันติสุขคัพจังหวัดยะลาครั้งที่เจ็ดค่ะ
โดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวค่ะว่าสำหรับวันนี้ที่เดินทางมาก็เพื่อตรวจความพร้อมด้านการท่องเที่ยวของอำเภอเบตงพร้อมทั้งหารือกับทุกภาคส่วนว่าจะทำอย่างไรให้มีการเปิดการบินมายังอำเภอเบตงอย่างน้อยสัปดาห์ละสามไฟล์ซึ่งคาดว่าในสัปดาห์หน้าจะมีการเซ็นสัญญาลงนามสามหรือสี่ฝ่ายถึงข้อตกลงต่างๆว่าจะมีการช่วยเหลือกันอย่างไรและอัตราค่าโดยสารจะคิดอย่างไรที่จะสามารถทำให้มีการเปิดการบินได้ส่วนการเปิดด่านพรมแดนต่างๆขณะนี้ประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะเปิดด่านรับนักท่องเที่ยวแต่ก็ต้องอยู่ที่ที่เพื่อนบ้านด้วยว่าพร้อมที่จะเปิดหรือไม่ค่ะ